ดีค่ะสวัสดีครับ
อ่ะปอนปอนด์ภูวินจ๋าวันนี้ก็มีแฟนคลับเนาะมาร่วมให้กำลังใจ
ครับผม
มาเจอแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
เราเราเยอะเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อก็ได้เจอแฟนๆในรอบหนึ่งเดือนก็ว่าได้นะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ถ่ายซีรีส์กันค่อนข้างหนักเนาะก็ใกล้ใกล้จะหมดปีแล้วก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสพอดีพอมาเห็นว่ามีคนเยอะมาไอ้มาเยอะขนาดนี้ก็ดีใจครับผม
ครับผมแล้วเนื่องด้วยเป็นวันคริสต์มาสก็อวยพรให้ทุกคนนะครับผมสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับผมก็ขอให้เอ่อในปลายปีนี้ก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับและขอให้ปีหน้าปี
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมเอ่อขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาสำหรับทุกคนนะครับผมแล้วก็ระวังตัวกันช่วงปีใหม่กันด้วยนะครับ
อ่า
ซีรีส์เป็นไงบ้างคะตอนนี้ถ่าย
ซีรีส์เป็นไงบ้าง
เห็นบอกว่าถ่ายหนัก
หนักขนาดไหน
ซีรีส์ตอนนี้เรากำลังเร่งถ่ายกันอยู่ครับตอนนี้ก็คิวที่สิบแล้ว
เออ
ครับผมใช่ก็กำลังเข้มข้นเลยครับผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูกันเร็วๆนี้แน่นอนครับผมสนุกแน่นอนฮะ
ครับผม
หนักขนาดไหนคะสำหรับเรื่องนี้
จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมว่าอืมพูดไงให้มันไม่ spoil เยอะ
อ่ะ
คืออ่าเรื่องนี้มันใช้ location ค่อนข้างเยอะครับผมผมว่า
ใช่ครับใช่
ถ้าสิ่งที่หนักสำหรับเราสองคนเนี่ยคือการไปในแต่ละ location ที่มีความห่างไกลจากตัวกรุงเทพเยอะหน่อย
ห่างไกล ใช่ครับใช่
อ่าและมีการใช้หลายๆ location หน่อยดังนั้นเอ่อปลายปีนี้ต้นปีหน้าก็จะเป็นช่วงเดินทางของเราสองคนเหมือนกันครับผม
yes
คือเดินทางเยอะเหรอ
เรื่องทางเยอะ
ใช่ครับผมเดินทางไปถ่ายครับผมใช่ก็อาจจะมีที่ไหนบ้างก็ต้องรอติดตามนะครับผมเพราะว่าก็เดี๋ยวจะไป
ก็เดินทางไปถ่ายครับผมใช่ครับ ครับผม
spoil เดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นไง
ครับผม
อ่า
ยังยังคิวก็จะเริ่มถ่ายตั้งแต่แบบช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยเตรียมตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
อะไรนะครับ
การถ่ายทำอะไรก็จะเริ่มเริ่มเลยปีใหม่เออไม่ได้หยุด
เห็นบอกว่าปีใหม่ไม่ได้หยุดเพราะว่าจะไปถ่ายด้วยไป
ใช่ครับจริงแล้วพรุ่งนี้ก็ถ่ายต่อเลยครับผมพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ถ่ายต่อครับแล้วก็ได้หยุดช่วงวันปีใหม่เนี่ยแหละครับผมแล้วก็หยุดนิดนึงแล้วก็กลับมาถ่ายต่อเลยครับผม
อ๋อใช่ครับ นี่ถ่ายต่อเลยครับ นิดนึงหยุดนิดนึงแล้วกลับมาถ่ายต่อเลยใช่ครับใช่
จะได้ดูตอนไหนกันคะแเรื่องนี้แฟนๆจะได้ดูกันตอนไหน
ไอ้นะครับ จะได้ดูกันตอนไหนเอ่อ
จริงๆแล้วคัน
อยากพูดมากเลยแต่เรา
คันคันคันปากอยู่นะครับผมแต่ว่าก็เร็วๆนี้แน่นอนครับผมเชื่อว่าแบบไม่นานเกินรอครับผมใช่
คัน ครับผมก็ฝากติดตามทาง Official จี เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วยครับผม
ถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
ตอนนี้ถ่ายทำไปประมาณ
ตอนนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
ครับผม
ประมาณสิบคิวได้แล้วตอนนี้ครับใช่
ครับผม
แต่ว่าคิวตอนนี้ก็คือทุ่มให้กับซีรีส์เต็มที่เลย
ตอนนี้ผมทุ่มให้กับซีรีส์เลยครับเพราะว่ามันก็เห็นแฟนๆทุกคนก็คือตั้งหน้าตั้งตารอด้วยเราก็อยากทำให้เต็มที่ครับผม
ครับผม
แต่ก็ยังมีโอกาสได้ออกมาเจอแฟนๆบ้าง
ใช่ครับอย่างเช่นวันนี้ก็เราได้มาเจอแฟนๆกันแบบว่าเออเต็มพิกัดเลยครับคนให้กำลังใจเยอะมาก
ก็ ใช่ครับ ก็มีบ้างครับผม แต่ว่าอาจจะน้อยกว่าตอนช่วงเมื่อก่อนครับ
แต่ว่าก็รอดู
ครับผมก็รอฝากดูกันด้วยนะครับ
อ่ะถามถึง Starlympic ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
Starlympic ใช่ไหมครับ
เราสองคน
ผมก็
ครับ
ทำผลงานไว้ยังไงบ้าง
สนุกสนุกดีครับผมก็คือผมกับภูวินก็คือไม่ได้เล่นกีฬากันนานแล้ว
ให้คนละแผลเออ
ผมจำได้แล้วผมเล่นกีฬาล่าสุดก็คือสมัยแบบมัธยมเลยครับผมแต่นี่ไปล้มเจ็บนิดหน่อย
ครับผม
เออ
ครับผมก็ เล่นบาสล่าสุดก็เหมือนตอนมห้ามหกเหมือนกันครับผม ก็พอได้กลับมารอบนี้ก็ได้แผลมาสองข้างเลยครับทั้งขาสองข้างเลย
ตอนนั้นมันเป็นยังไงภูวินมันเคล็ดหรือมันอะไรอ่ะ
เออมันไม่ได้เคล็ดครับผมมัน น่าเอ่อที่ผมสันนิษฐานนะ เหมือนกับว่าช็อตแรกเรายังไม่ได้ชินกับพื้นเท่าไหร่ แล้วเราสะดุดพื้น แล้วช็อตที่สองพอขึ้นมาเอ่อมันน่าจะเหมือนไปลื่นเหงื่อ
ไปเล่นเหงื่อใช่ใช่
ตรงนั้นเนี่ยแหละครับผมมันก็เลยเหมือนกับว่าพอขึ้นมาจังหวะสองจะวิ่งต่อแล้วมันสะดุดเหงื่อ
ล้มอีกรอบ
แล้วมันก็เลยลงไปกลิ้งอีกรอบครับผม
ครับผม
แต่มันก็ยังแบบว่า ลุกขึ้นมาเล่นต่อ
<laughs> ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ ตอนนั้นมันแบบอะดรีนาลีนมันยังแบบ
เออยังยังพุ่ง
ยังยังพุ่งอยู่แล้ว
ยังพุ่งยังพุ่งอยู่
ถึงแม้ตอนออกมาเนี่ยก็เออ เหมือนใจมันยังเต้นอยู่ใจมันอยู่กับแมตช์อยู่ดังนั้น เราก็ลงไปเล่นรอบสองได้ แต่พอหลังจากรอบสองเสร็จปุ๊บพอทุกอย่างเริ่มเย็นลงแล้ว เราเริ่ม
เริ่มเจ็บแล้วเริ่มมาแล้วใช่
เริ่มปกติเออเราเริ่มเจ็บแล้วเราแบบ เอ๊ะทำไมเราเริ่มแบบเดินแบบขาเริ่มกระเพก
ดู
ครับผม
ต้องนั่งไปหาหมอ
โอ้
ครับผมก็ไม่ได้ไปหาหมอครับผม แต่ว่าก็ทำแผลแล้วอะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับ
มีหมอดีทำให้หมอ
หมอดีหมอจิม
อ่าใช่จริง ๆ แล้วมีหมอแพทย์สนามของเรา
ใช่เรามีหมอของเราเป็นของ
คือจริง ๆ แล้วก็ อาจจะเป็นตลกร้ายก็ได้นะ เพราะว่าตอนที่เราถ่ายโปรโมทของ Starlympic เนี่ยเอ่อมันมีการสัมภาษณ์กันบ้าง แล้วสิ่งหนึ่งในสิ่งที่ผมพูดไปก็คือว่า เอ้ย ทีมเราเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรเลย เพราะเรามีหมอจิมอยู่
ใช่
เป็นหมอแพทย์สนาม
แล้วคือตอนล้มคือมันนั่งเพื่อหมอจิมคือนั่งอยู่ข้างๆพอดีแล้วตอนนั้นเลย
ใช่ก็
ประจวบเหมาะสุด
จากที่พูดวันนั้น เราก็ได้ใช้หมอจิมจริง ๆ <laughs> ในวันจริงก็อาจจะเป็นตลกร้ายนิดนึง
ๆครับ
ครับผม
ปอนปอนล่ะเรามีคนห่วงอะไร
ตกใจไหมตกใจไหม
ตอนแรกผมตกใจครับแต่ผมเข้าใจเขานะเพราะว่าตอนที่ผมลงไปเล่นอ่ะคือพื้นมันค่อนข้างแบบไม่ชินเพราะทุกคนที่ปกติเราอ่ะจะเล่นกับแบบว่าแบบพื้นปูนบ้างไม้พื้นปาเก้บ้างแต่เนี้ยมันเหมือนกับว่าพอมันเป็นสนามจริงอ่ะตอนแรกก็จะมีความแบบ มันมันมีความแบบสะดุดง่ายอะไรเงี้ยพื้นค่อนข้างเหนียว
สนามฟุตซอลอะเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็เข้าใจครับผมใช่ตอนแรกเห็นก็ตกใจแบบเอาแล้วล้มแล้วเป็นแผลแน่นอน
ใช่ครับใช่
เออ
ตอนแรกคือยังเห็นเป็นขาวๆเฉยๆพอสักพักนึงก็เลือดมาแล้ว
อ่าใช่
แฟนๆก็เป็นห่วงบอกแฟนๆหน่อยค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไง
ใช่เป็นห่วง
ครับตอนนี้ก็โอเคครับผมเดินได้ปกติครับวิ่งได้ปกติครับมีอุปสรรคอยู่อย่างเดียวครับผมกับชีวิตคือบันไดครับ
เป็นไง
คือขึ้นลำบากหัวเข่า
เวลาขึ้นมันจะ
<laughs>
ไหม
มันจะ
มันมันมันหัวเข่าพอดีมันจะตึง
มุมพอดี
ตึงๆใช่เข้าใจ
ตอนนี้ก็คือยังตึงอยู่
ๆยังตึงอยู่ครับผมใช่
นอกจากหัวเข่าแล้วได้ข่าวว่ามีสะโพกด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่มีสะโพกนิดหน่อยครับผมก็น่าจะเป็นจังหวะตอนที่ขึ้นมาแย่งบอลกันเนี่ยแหละครับก็โดนชนกับคนอื่นเขา
อืม
ครับผมก็โดนหมดเลยครับ
โดนหมดเลยผมก็โดนเหมือนกันครับใช่ก็เป็น
ตอนโดนโดนใครคะ บอลโดนอะไร
ผม น่าจะโดนอ๋อเพื่อนรักเขาโดนนีโอครับผมแต่ว่า
นี่เพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรัก
ก็แต่เขาแต่เข้าใจมันเป็นมันเป็นกีฬาปะทะไงก็อาจจะมีบ้างครับผมใช่เป็นปกติครับ
ครับผมใช่เมื่อกี้ลาแพ้ก็เนี่ยก็โดนทุกอย่างเลยตรงนี้ก็โดน
ใช่
เรียกว่าสนุกสนานด้วยแล้วก็ได้แผลกลับมาด้วย
ใช่ครับผมใช่แต่
ใช่ครับผมแต่สนุกครับ
สนุกเลยผมรู้สึกว่าแบบว่า คือรอมานานเหมือนกันอยากแข่งกีฬากับเพื่อนๆในค่ายก็ได้ได้จัดเต็มแล้วครับ
ครับผม ใช่ครับปีนี้จัดเต็มแค่ไหนปีหน้ารอดูแล้วกัน
มาดูแล้วกันใช่
เออ spoil ข้าม
อ่านี่ก็คือซ้อมเลยไปถึงปีหน้า
โอ้เอาเวลาไหนไปซ้อมก่อนครับ
นี่ นี่ผมจะบอกกันนะว่า
<laughs> ซีรีส์ที่
ทีมทีมสีดำเนี่ยพี่จอร์จนี่เขาเตรียมแผนสำหรับปีหน้าแล้วนะเออ
ครับผม
ปีหน้าเขาคะทีมใหม่
ปีหน้าคาทีมน่าจะค้าทีมใหม่
น่าจะครับผมน่าจะ
ใช่
ถ้าถามนิดนึงมันเหมือนแบบว่าก่อนหน้านี้เราออกมาที่มีแฟนคลับมาขอให้เราเซ็นโปสเตอร์เอ้ยไม่ใช่รูปโพลารอยด์อะค่ะ
ครับผม
แล้วเหมือนแบบเอาไปขาย
ครับ คือ ถ้าพูดถึงเหตุการณ์นั้น ก็สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็คือผมกำลัง แป๊บหนึ่งมันมันสักพักแล้วผมกำลังเรียบเรียงอยู่อ๋อวันนั้นเป็นวันนี้นี่ครับผมเป็นวันซ้อมรับปริญญาของที่จุฬาครับแล้วเราก็เอ่อไป แสดงความยินดีกับพวกพี่ๆบัณฑิต ที่คณะครับผมแล้วเอ่อก็มี ก็มีพี่ ก็มันก็มีแฟนคลับบางส่วนที่อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วทีนี้พอดีเรารีบไปงานต่อที่ตึกแกรมมี่เราก็ขึ้น ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์แล้วแล้วพอดีเขาว่าขอถ่ายรูป แล้วเราก็เลยแบบอ้าว แบบตอนแรกก็ปฏิเสธไปแล้วว่ารีบไปแต่ว่าเขาแบบเอ้ยขอจริงๆเขาก็บอกว่าเออแบบเขาจะกลับประเทศแล้วจะไม่อยู่แล้วเขาเขาเลยมาขอถ่ายถ่ายโพลารอยด์ไว้หน่อยเราก็อ่าโอเคได้ลงมาแล้วก็ถ่ายแล้วพอเราเห็นว่ารูปนั้นเนี่ย ไปโผล่อยู่ในเว็บขายของเราก็ยิ่งเสียความรู้สึก ด้วยเพราะว่าวันนั้นเขามาบอกกับเราว่าเออเขาจะกลับประเทศแล้วเขาจะเขาไม่อยู่มาเจอเราแล้วแล้วพอเราเห็นแบบนี้มันก็ มันก็เฮิร์ตครับมันก็
เป็นแฟนๆชาวจีนเหรอ
เอาจริง
ครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
อย่างวันนั้นคือเรา
ครับจำไม่ได้แล้วครับ
เรารู้เองหรือว่ามีใครส่งเข้ามาให้
มีมีแฟนคลับส่งมาให้ครับผม ว่าแบบเอ้ยมี คือตอนแรกก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรหรอกครับผมแต่มันมันมีเรื่องนี้ด้วยเราก็เลยเสียความรู้สึก
เขาเข้ามาตรงๆเลยเหรอครับหรือว่าเขามีผ่านบอกใครสักคนก่อนไหมว่าจะเข้ามาให้เราเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นะครับ
เขาเข้ามาตรงๆไหมหรือว่ามันต้องผ่านการดูอะไรก่อนว่าเออจะให้เซ็นเซ็นรูปตรงนี้
เขาก็เขาก็ขอถ่ายแล้วก็แล้วก็ขอให้เซ็นเนี่ยแหละครับผมครับ
หลังจากนี้ภูวินต้องระวังไหมเวลาแบบจะเซ็ อะไรหรือจะถ่ายรูปกับใคร
จริงๆแล้วผมว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับผมเพราะว่ายังไงแล้วเราก็ เรารู้สึกว่า คือ ผมจะอธิบายยังไงดี มันเป็นสิ่งที่เราทำเป็นปกติอยู่แล้วดังนั้นเอ่อ แล้วเราทำเพื่อแฟนๆ ที่เขาติดตามและเขารักเราอยู่แล้วครับผมดังนั้นใครมาขออะไรแบบนี้ผมก็ยังทำให้อยู่เหมือนเดิมครับ
แต่มันจะทำให้คนที่แบบว่าเขาอยากได้จริงๆอ่ะ
ใช่มันก็ทำให้คนที่แบบอยากได้จริงๆหรือว่าแบบเอ่อ มีคุณค่าทางใจกับอย่างนั้นจริงๆมันก็ทำให้มันมันก็รู้สึกทั้งสองฝ่ายครับผม
อย่างปอนเคยเจอบ้างไหมแบบนี้
ผมก็จริงๆผมเคยเจอบ้างครับผมอย่างเช่นแบบเวลาบางทีผมแบบไปกินข้าวดึกๆอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าอาจจะแบบมีมารอขอถ่ายรูปกับลายเซ็นเคยเจอคล้ายๆกันแล้วเขาบอกว่าเขาจะกลับที่ของเขาแล้วอะไรเงี้ยแบบกลับประเทศเขาแล้วเราก็แบบเราก็สงสารเขาก็อาให้เขาถ่ายรูปด้วยอะไร
แต่ยังไม่ได้ไปขายเหมือนกันเนาะ
ไม่แต่ไม่ได้เอาไปขายไม่ได้ขาย
อยากอยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับที่เออ
เตือนเออให้เตือน
อะไรนะครับ
อยากจะ
ฝาก
ผม
เตือนหรืออยากจะบอกอะไรคนที่ทำแบบนี้
เตือนคนที่แบบ
ไม่ก็จริงๆแล้วก็คงไม่ใช่เป็นการเตือนหรอกครับผมแต่ก็เป็นการบอกว่าเออแบบ ถ้า ถ้า การตั้งใจของการขอถ่ายรูปคือการจะเอาไปขาย เออ เราเก็บไว้กับตัวเองดีกว่าไหมจะได้เป็นคุณค่าทางใจของคนที่ถ่ายด้วยครับผม ครับผม
เอโอเคครับ โอเคก็พี่หน่อยนะโอเคค่ะ
ได้ครับ
ก็พี่โอเคค่ะ